สวัสดีครับ มื้อนี้พอดีไปย่างตลาดแลง เห็นเพิ่นเอามิ้มมาขาย ก็เลย เออ บ่ได้กินโดนแล้ว อยากลองเบิ่ง แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะทรงใกล้ๆ ฮ้างแน่แล้วล่ะ ฮ้างก็คือใกล้ๆ จะปาฮ้างแล้ว ตอนนี้เป็น เพราะว่าโตมันบ่ใหญ่ ไข่บ่ใหญ่ปานใด นี่มีแม่ออกมาพร้อม <laughs> แล้วน้ำนี่ แต่ว่าน้ำนี่เต็มอยู่ เอามา หวานๆ เบาหวานขึ้นแท้ <laughs> อันนี้มันจะออกมันๆ ฮางมันจะออกมันๆ ย่อยโปะๆ เอาบีบ น้ำมันจะออก โอ้ หวานจนแหกคอ แล้วเราลองอันนี้ แต่มันจะเป็นด่าง ยังมีโตข้างใน รู้สึกว่ามันจะฮ้างแน่หรอ มันจะโตบ่ใหญ่ปานใด ไข่ ไข่น้อยๆ เห็นบ่ หวาน ลอง ฮังนี่ 80 บาท แต่ว่าเอาข้าวมาตุ้ยนี่แซ่บ กินข้าวกับน้ำหวานกับมิ้ม แซ่บ ตบไวๆ เฮ้ย หมดเท่านั้น จักเข้ากันบ่เข้ากัน <laughs> แล้วนี่แซ่บ ต้องลองดูครับ ของแซ่บ ของป่า นี่แหละของป่า อันแซ่บรองลงจากทอดฤาษี <laughs> เลยครับ